พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 9 เรื่องการลบตามแนวตั้งและการลบตามแนวนอน สาระสำคัญการหาผลลบของจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 สามารถเขียนแสดงการหาผลลบตามแนวนอนและตามแนวตั้งได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจวิธีการลบตามแนวตั้งและการลบตามแนวนอน 2. แสดงวิธีการหาผลลบตามแนวตั้งและแนวนอนได้ 3. ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย การลบตามแนวตั้งมีด้วยกัน 3 วิธีดังนี้ วิธีที่ 1 การหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจาย วิธีที่ 2 การหาผลลบโดยใช้ตารางหลัก วิธีที่ 3 การหาผลลบโดยใช้วิธีลัด เด็กๆมาเรียนรู้วิธีที่ 1 การหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายกันนะคะ จากโจทย์ 19 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาหาผลลบตามแนวตั้ง วิธีที่ 1 โดยเขียนในรูปกระจายกันนะคะ เขียนจำนวน 19 ในรูปกระจายได้ดังนี้ 10 บวก 9 มาหาผลลบกันนะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 10 ไม่มีตัวลบนะคะ เขียน 10 ลงได้เลย ดังนั้น 19 ลบ 4 เท่ากับ 15 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การหาผลลบโดยใช้วิธีลัดกันนะคะ จากโจทย์ 18 ลบ 12 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาผลลบโดยวิธีลัดกันนะคะ ตัวตั้ง 18 ตัวลบ 12 นำเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ มาลบกันเขียนผลลบ 6 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ มาดูที่หลัก 10 นำเลขโดดในหลัก 10 มาลบกัน ผลลบเท่ากับ 0 ดังนั้น 18 ลบ 12 เท่ากับ 6 เด็กๆมาเรียนรู้การหาผลลบตามแนวนอน จากโจทย์ 15 ลบ 4 เราจะทำการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 5 ลบ 4 เขียน 1 ในหลักหน่วย ต่อไปลบที่หลัก 10 นะคะ 1 ไม่มีตัวลบนะคะ เขียน 1 ในหลัก 10 ได้เลย ดังนั้น 15 ลบ 4 เท่ากับ 11 เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะ จากโจทย์ 19 ลบ 1 เราเริ่มลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 9 ลบ 1 เขียน 8 ในหลักหน่วย ต่อไปในหลัก 10 นะคะ 1 ไม่มีตัวลบ เขียน 1 ในหลัก 10 ดังนั้น 19 ลบ 1 เท่ากับ 18 เด็กๆมาเรียนรู้ข้อต่อไปเลยนะคะ จากโจทย์ 17 ลบ 6 นะคะ เริ่มรับในหลักหน่วยก่อน 7 ลบ 6 เขียน 1 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ หลัก 10 ไม่มีตัวลบ เขียน 1 ในหลัก 10 เลย ดังนั้น 17 ลบ 6 เท่ากับ 11 เด็กๆมาเรียนรู้ข้อต่อไปค่ะ จากโจทย์ 18 ลบ 0 นะคะ เด็กๆทำการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ นำ8ลบ0เท่ากับ 8 เขียน 8 ในหลักหน่วย ในหลัก 10 นะคะ 1 ไม่มีตัวลบ เขียน 1 ในหลัก 10 ดังนั้น 18 ลบ 0 เท่ากับ 18 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ จากโจทย์นะคะ 11 ลบ 1 ทำการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 7 ลบ 1 เขียน 6 ในหลักหน่วย ไปที่หลัก 10 นะคะ 1 ไม่มีตัวลบนะคะ เขียน 1 ในหลัก 10 ดังนั้น 17 ลบ 1 เท่ากับ 16 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ จากโจทย์ 14 ลบ 12 เราทำการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 4 ลบ 2 เขียน 2 ในหลักหน่วย มาที่หลัก 10 นะคะ 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 เขียน 0 ในหลัก 10 ดังนั้น 14 ลบ 12 เท่ากับ 2 เด็กๆมาเรียนรู้ข้อต่อไปค่ะ จากโจทย์ 16 ลบ 14 ทำการลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ 6 ลบ 4 เขียน 2 ในหลักหน่วย จากนั้นมาทำการลบหลัก 10 นะคะ 1 ลบ 1 เขียน 0 ในหลัก 10 ดังนั้น 16 ลบ 14 เท่ากับ 2 มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลลบของจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 สามารถเขียนแสดงการหาผลลบตามแนวนอนและตามแนวตั้งได้ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 114 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ รายละเอียดคะแนนมีดังนี้ 1. คะแนนการเข้าเรียน 2. คะแนนการส่งภาระงาน 3. คะแนนความถูกต้องของคำตอบ 4. คะแนนลายมือประกอบไปด้วย การเขียนตัวอักษร การเขียนตัวเลขไทย การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบหน้า 114 กันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ โยนเส้นจับคู่โจทย์การลบจำนวนกับผลลบ เมื่อเด็กๆนะคะ ตรวจสอบแล้วหากมีข้อใดผิดสามารถแก้ไขนะคะ ข้อ 11 โยงเส้นจับคู่โจทย์การลบจำนวนที่มีผลลบเท่ากัน เมื่อเด็กๆตรวจสอบคำตอบแล้ว หากมีข้อใดผิดให้เด็กๆแก้ไขนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ